วันนี้คุณณัฐดนัย ชนิตร์วัฒน์นะรองเลขาธิการพรรคพลังธรรมใหม่โพสต์เฟซบุ๊กซัดคุณช่อเลยฮะ
คุณณัฐดนัยเนี่ยบอกว่าคุณช่อเนี่ยนะคะหัดใช้สมองคิดเพื่อชาติบ้างหยุดหากินกับวัคซีนได้แล้ว คือไม่รู้คุณช่อเนี่ยแซะจน แซะรัฐบาลจนไม่มีมุกแล้วหรืออย่างไรก็ไม่รู้ล่าสุดก็เลยต้องไปโหนกระแสดาราแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะพี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยจำเอาไว้เลยนะนักการเมืองเหล่านี้เนี่ยถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ต้องไปเลือกเขาแล้ว คือดูสิคะ คือกะอีแค่คุณชมพู่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วมารีวิวว่าฉีดแล้วเป็นยังไงคุณช่อก็เอามาแซะคุณณัฐดนัยบอกว่าโอ้โหคุณช่อเนี่ย คือปกติแซะรัฐบาลอันนี้เข้าใจได้ซึ่งจริงๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องแซะในทุกๆเรื่องนะคะล่าสุดเนี่ยดาราไปฉีดก็มิวายไปแซะดาราหาว่าเขาไปรับงานรับเงินมา
ครับ
นะคะเออดูสิคะคุณผู้ชมนักการเมืองเหล่านี้เนี่ยหมดมุกแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้อย่างที่คุณณัฐดนัยถาม ต้องเอาดาราเนี่ยมาโหนกระแส นะคะ ใครฉีดไม่ได้เลยนะช่วงเนี้ย ใครฉีดไม่ได้เลยรับงานหมด
คือไปฉีดเถอะ ไปฉีดเถอะผมเชียร์ให้ฉีด นะฮะ
คือมัน
คือ ถ้าคุณติดมาเนี่ย นะฮะ คนพวกนั้นเนี่ยไม่ได้มาตายด้วยหรอก
ถูกต้อง
ไม่ได้มาตายด้วย นะฮะ รักกลัวรักตัวกลัวตายตัวเองอ่ะถูกต้องแล้ว
อืม
นะครับ ดังนั้นไอ้ใครที่ไปด้อยค่าใครที่ไป พูดอย่างโน้นพูดอย่างนี้เพียงเพื่อหวังผล
ค่ะ
อะไรบางสิ่งบางอย่างนั้นเนี่ย ก็พิจารณาเอาแล้วกัน
ค่ะ
แล้วคนพวกนี้เนี่ยก่อนหน้านี้หลายๆคนเนี่ยเสนอตัวนะครับว่าจะทำการเมืองแบบใหม่
ค่ะ
เสนอตัวจะเข้ามาบริหารประเทศแต่เวลาที่ประเทศเกิดวิกฤตคนพวกนี้แทนที่จะช่วยกันแก้วิกฤตของประเทศกลับซ้ำเติมเหยียบย่ำ ให้มันสถานการณ์มันยิ่งแย่ลง
โอ้นี่คุณพูดเหมือนคุณณัฐดนัยเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยอ้างตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่อยากจะทำการเมืองสร้างสรรค์แต่พฤติกรรมเนี่ยย้อนแย้งมาก
เอ้า
เอาดีเข้าตัวตีกินทางการเมือง เป็นไงคะ